สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไบกี้แล้วก็พี่พอสจะมาชมสวนดอกทานตะวันนะคะ อยู่บ้านหาดคำค่ะ อยู่เทศบาลตำบลหาดคำนะคะ น้องไบกี้เห็นดอกอะไรนะคะ
ดอกอะไรดอกอะไร
ดอกอะไรลูก
ดอกอะไร
ดอกทานตะวันโหพี่พอสไม่ดูเหรอ เยอะมากเลย มันมีผึ้งด้วย ไหน ไหนมันมีผึ้งด้วยนะ มันกินเกสรดอกไม้ไง เออมันมีผึ้งด้วยไง นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะคะนี่ วันหยุด
เห็นผึ้งด้วย
พี่พอสเห็นผึ้งด้วยไง ไหน เห็นไหมน้องไมกี้เห็นผึ้งไหมนะ พี่พอสพาน้องหันหน้ามาทางกล้องสิ ไปตามไปเลยน้องไมกี้จะดูแล้วเนี่ย พี่พอสหันมาสิ นี่ไงไมกี้หันมาสิ จ้องเลยจ้องเลยปิดจมูกดีๆ ปิดจมูกดีๆนะนี่ปิดจมูกดีๆทำดีๆสิ
ไปเดินไปทางนู้นไป
ไปกันเลย เนื้อที่ประมาณ6 ไร่ ฮอด มากับคุณยายกับคุณพ่อ เยอะมาก นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยนะคะ เยอะมากวันนี้นะ